นะครับ ก็เราเพาะในกระป๋องแล้วในตู้แล้ว มาถึงวิธีการเพาะในกล่องโฟมนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างจะได้ผลดีที่สุดนะครับ เพาะปลากัดในกล่องโฟม เราจะตัก ตัวผู้นะครับฮาร์ฟมูนนะครับ สวัสดีครับ พบกันในช่อง PN Beta Farm นะครับ วันนี้ เราจะมาทำวิธีการเพาะปลากัด ในรังโฟมนะครับ ก็จะเป็นปลาฮาร์ฟมูนนะครับ ปลากัดหางยาวนะครับ นี้เราจะ ทดลองเพาะทั้งหมด 10 คู่นะครับ ว่า จะ ติดลูกดีไหมนะครับ ออกไข่เยอะไหม ก็จะเป็นรังโฟมนะครับ แล้วก็ ใส่ใบหูฟาง ผมก็จะขยำใบหูฟางให้เป็นละเอียดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้สีของน้ำ เข้มเร็วนะครับ จะประมาณนี้ในนี้ก็จะใส่ตัวเมียไว้แล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็เราเพาะในกระป๋องแล้วในตู้แล้ว มาถึงวิธีการเพาะในกล่องโฟมนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างจะได้ผลดีที่สุดนะครับ เพาะปลากัดในกล่องโฟม เราจะตัก ตัวผู้นะครับฮาร์ฟมูนนะครับ ใส่ เราจะตักใส่ กล่องละ1ตัวนะครับ คู่ผู้เมียนะครับ วิธีแบบง่ายๆนะครับ เพาะปลากัดในกล่องโฟม เพาะในกล่องโฟมนี่ เปรียบเทียบดูแล้วนี่ได้ผลดีที่สุดนะครับ ในภาชนะต่างๆครับ กล่องโฟมนี่จะ ค่อนข้างจะ สำเร็จง่ายนะครับ ออกไข่เยอะนะครับ นะครับตอนนี้ที่ฟาร์มก็จะ เน้นพวกฮาล์ฟมูนแล้วก็สีเดียวนะครับตอนนี้ก็จะกำลังผลิตอยู่นะครับ วันนี้ก็มา ทำวิธีการเพาะปลากัดใน ลังโฟมให้เพื่อนชมกันนะครับ ก็จะเป็นฮาล์ฟมูนนะครับ ทั้งหมด10คู่นะครับ เดี๋ยวจะปิดฝานะครับ แล้วทิ้งไว้1คืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเปิดดูนะครับว่า จะออกไข่เยอะไหมนะครับ ทำการปิดฝานะครับ ผมก็จะปิดด้านบนนะครับ คว่ำลงไปนะครับ ก็จะหงายฝาขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดเช็คไข่ได้ไม่กระเทือนนะครับ ปิดฝาไว้ เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ มาเปิดดูกันนะครับว่า จะออกไข่ ทั้งหมดกี่คู่นะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้1คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าปลาจะได้ไข่ประมาณกี่คู่นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเพาะปลากัดในกล่องโฟมนะครับ มาดูคู่ที่1เลยครับ คู่ที่1ไข่แล้วนะครับ เราก็จะตักตัวเมียออกนะครับ ตัวเมียออก คู่ที่2ก็ไข่นะครับ เราก็จะตักตัวเมียนะครับ เพื่อให้ตัวผู้ดูแลไข่นะครับ คู่ที่2ก็ไข่นะครับ คู่ที่3ยังไม่มีไข่นะครับ เราปิดไว้คืนนะครับ ต่อไป คู่ที่4ก็ไข่นะครับ วอร์ดเยอะมากครับ เราก็จะตักตัวเมียออก3คู่แล้วนะครับ คู่ที่5ก็ไข่นะครับ จะเห็นวอร์ดว่าวอร์ดเยอะมากนะครับ เราจะช้อนตัวเมียออกนะ ดูคู่ที่6คู่ที่6คู่ที่6ก็ไข่นะครับ ช้อนตัวเมียออกนะครับ สักครู่ มาถึงคู่ที่7นะครับคู่ที่7ก็ไข่นะครับ เห็นว่า ปลาค่อนข้างจะไข่ดีนะครับค่อนข้างจะ เพาะ ง่ายฝ่าภาชนะอย่างอื่นนะครับในกล่องโฟม ปลาจะออกไข่ดีฝ่า เหมือนกับ ควบคุมอุณหภูมิได้นะครับ คู่ที่8ไม่ไข่นะครับปิดไว้คืนนะครับ9ก็ไข่นะครับ คู่ที่10จะตักตัวเมียออก ครับก็จะไข่ทั้งหมด8คู่นะครับ ทิ้งไว้1คืนนะครับเดี๋ยวส่วน คู่ไหนที่ไม่ไข่เดี๋ยวเราก็จะ ปิดไว้คืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาเปิดดูใหม่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเพาะปลากัดแบบง่ายๆนะครับ ในกล่องโฟมนะครับ จะได้ผลดีฝ่าภาชนะชนิดอื่นนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวไว้คลิปวิดีโอหน้าผมจะ พามาชมวิธีการย้ายลูกปลากัดนะครับ ครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ